พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณเวนกินาวอต วิสคอนซิล สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องบริการด้วยความยินดี และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสาม ข้อ สิบเจ็ด เมื่อท่านรู้ดังนี้แล้วและท่านประพฤติตาม ท่านก็เป็นสุข คุณเวนกินาวอตเป็นพยานว่า
ในเช้าวันแรกของการล่องเรือ ผมและภรรยากำลังรับประทานอาหารเช้าด้วยกัน เราเผอิญได้ฟังการสนทนาของเด็กเก็บโต๊ะ กับคนที่อยู่โต๊ะข้างๆเรา จากบทสนทนาทำให้เราแน่ใจว่า คนที่มาเก็บโต๊ะไม่ใช่บริกร แต่เป็นกัปตันเรือ ถึงแม้เขาจะมีตำแหน่งที่สำคัญบนเรือ แต่ในบางครั้งเขาก็มาช่วยเก็บโต๊ะอาหารด้วย ทำให้เขาสามารถมีส่วนร่วมกับผู้โดยสารบนเรือ ในพระคัมภีร์ของวันนี้ที่คุ้นเคยกันดี จากพระกิตติคุณยอห์น พระเยซูทรงล้างเท้าของเหล่าสาวก พระองค์ทรงสอนบทเรียนสำคัญว่า เมื่อพระองค์ผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เต็มใจที่จะรับใช้ผู้อื่น เราก็ต้องเต็มใจทำด้วยเช่นเดียวกัน พระองค์ตรัสว่า เพราะว่าเราได้วางแบบแก่ท่านแล้ว เพื่อให้ท่านทำเหมือนดังที่เราได้กระทำแก่ท่านด้วย จากนั้นพระองค์ทรงเสริมว่า เมื่อท่านรู้ดังนี้แล้ว และท่านประพฤติตาม ท่านก็เป็นสุข คำสอนของพระเยซู ตรงกันข้ามกับบรรทัดฐานของสังคม โดยบอกกับเราว่า ความสุขมาจากการรับใช้ผู้อื่น ไม่ใช่จากการที่ให้ผู้อื่นมารับใช้เรา มีความชื่นชมยินดีพิเศษ ที่มาพร้อมกับการรับใช้ผู้อื่น ด้วยท่าทีที่อ่อนน้อมถ่อมตน เราไม่ควรแค่เห็นด้วยกับสิ่งที่พระองค์ตรัสเท่านั้น แต่เราต้องทำตามแบบอย่างของพระองค์ด้วย ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะพบความสุขเมื่อรับใช้ผู้อื่น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อความอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อรับใช้ผู้อื่น ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เลียนแบบการดำเนินชีวิตของพระองค์ ขอทรงสำแดงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเห็นว่า ใครคือผู้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายสามารถรับใช้ได้ในวันนี้ และขอทรงโปรดประทานความถ่อมใจ ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกระทำได้ด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ